สวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับที่มีใจรักในการตกปลามื้อนี้ก็พอกับผมคือเก่าครับน้าโจในช่อง Jo Phran Udor มื้อนี้ผมสิพาไปพี่น้องนี่ มาตีปลาช่อนนะครับเนาะด้วยเหยื่อนี่กระดี่นี่วิบวับวิบวับกระดี่ตัวนี้เป็นกระดี่อีหยังกับบ่รู้นะครับเนาะรู้แต่ว่ามันสิบหกกรัมนะครับนะแล้วก็ดินแห้งผมมักตัวแบบแง่ๆแบบนี้นะปลาช่อนมันมักนะก็มาติดตามรับชมกันเลยว่ามื้อนี้ Jo Phran Udor สิมีผลงานบ่กับหมายธรรมชาตินี่ เป็นสระนะครับเนาะเป็นสระที่ เขาถิ่มแล้ว เขาก็มาเบิ่งกันเลยว่า ปลาช่อนอยู่นี่มันจะมีบ่ ไปลุยกันเลยเดี๋ยวผมจะเอากล่องติดเส้นอกนะครับเนาะเพื่อเป็นอรรถรสในการดูมากขึ้น ไปลุย นี่ไม้นี่ ไปลุยกันเลย ก่อก่อระว่างนะครับเนาะก่อระว่างก่อระว่างมาเรื่อยๆ ถ้ามีตัวนี่สะเทือนมือแน่นอน อืมโอ้ยมีแต่ เป็นเป่งนี่ครับอยู่กลางไหมขึ้นกลางนะครับ อยู่ครับอยู่ ยังวะ ปลาช่อนหรือเปล่า โอ้ย บอกแล้วบอกมึงแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้กิดกัดกิดกัดเลย เอ้ยปลาช่อนตัวแรกมาแล้วอุ้ยอุ้ย โอ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นโอ้โห โอ้โห นี่มากตัวนี้ ดันโล่เลยนะ มาแล้วตัวแรกของเรา อือเอ้ยเอ้ย จะล่ม นี่ เอ้ย นี่ อู้ ง่ายมากครับผม โอ้โห เมื่อกี้นี่กะ หมุนมาหมุนมานะ สะเทือนมือเลยนี่ดูตัวมัน กัดก็ดีนะครับเต็มปากเลยนี่แต้มแรกของเราเดี๋ยวเราจะปลดแล้วเราไปเติมหาว่าตามหากันตัว ไปเติม <laughs> อู้ตายนี่แม่นี่เห็นไหมนี่ แก้ว ครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวกระดีนะครับเนาะเป็นกระดีเต็มคำของน้าพงครับเนาะน้าพงเต็มคำนะครับเนาะ นี่ครับ กระดีก็จะประมาณนี้ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook นะครับเนาะ หรือหรือพิมพ์ไปใน YouTube ก็ได้ครับ คนหลังคันครับ YouTube เขาจะ เต็มคำนี่ Facebook ก็นี่ตามนี้เลยนะครับนะสีสันสวยงามครับผมสีเขียวใบตอง แต่มาดูกันเลยว่า action จะสุดยอดบ่ โอ้โหงามมากสวยงามมากนี่นี่แหละผมมักสีนี้แหละครับเพราะว่า โอ้หนักดีหนักดี ไป ลองกันดู หนักมาก โอ้โหน่าจะเป็น สิบกว่ากรัมเลยเหรอเนี่ย เมื่อกี้นี่เมื่อกี้นี่ขึ้นเป็นฝูงเลยนะครับ ปลาช่อนปลาช่อนไต้หวันนี่จะอยู่เป็นฝูงส่วนมากเฮ้ยส่วนหน่อยมาก จะเห็นเป็นฝูงนะ มันความหมายคือมันบ่แตกคอกันครับ ลองตีกันว่าจะมีตัวนี้ตัวหนึ่งบ่อน ช่อนเยอะมาก ตือไปเรื่อยๆนะ เอ้ยกัดแล้วโอ้ยอยู่โอ้ย โอ้ย ใหญ่มาก โอ้ย ตัวนี้ต้องใหญ่แน่นอนนะ โอ้ย งัดขึ้นยากมาก ดูครับดู ติดปากมั้งเนี่ย โอ้ โห โอ้หลอกดังอีกอีกเลย กอหลัง เย็ดแค่ลงเบ็ดโคตรคมอ่ะ กอหลังกอบ่าอยู่มันขึ้นเนี่ย เคเอ้ย นี่ โอ้โห นี่มากอะดู โอ้กระดีเต็มคำครับผม กอหลังนะ วิ่งอย่างเดียว ไม่กัดบ่ กอเอาเลยล่ะ หรือว่ามันจะเอา หลังมันตีเนาะครับแม่นบ่ อาจจะเป็นไปได้โอ้โหรุ่นนี้อือ รุ่นแบบ กิโลเลยล่ะ หนึ่งครับแป๊บหนึ่ง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาอยู่ซื่อๆที่ล่ะ มันมาหันหน้ามาเลย โอเคนี่แบบว่าเอาบ่ได้นะ นี่ โอ้โหกระดีเต็มคำ ดวงเบ็ดคมมากนะ โอ้ ถือว่าคมง่ายมากตัวนี้ โอ้โหแต้มที่สองของเขาแล้วนะ ฝากผลงานของผมด้วยนะในช่อง Jo Phran Udon นะครับเนาะโอ้โหเมื่อกี้นี่วิ่งมาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับผม แป๊บนึงนะ โอ้เมื่อกี้นี่ หมุนๆมานะผมนึกว่าติดอีหยังนะ นี่ ใหญ่มากเลย กัดกันดีไม่ได้กัดนะมันน่าจะเอาหางตีนะครับเนาะตัวนี้น่าจะมั่นใส่สองได้นะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมสร้างให้เบิ้งว่าจากโลนะครับเนาะ แก้วผมแก้วกระดีวะนี่เล่นกระดีนะครับเนาะ โอ้มันเลย มาเดี๋ยวเราสร้างไปพร้อมกันเลย กดไว้ที่ศูนย์ศูนย์ศูนย์นะ เดี๋ยวผมจะกอตรงที่ กระดีเลยกันแล้วกันเพราะว่า เดี๋ยวมันจะ นั่นเดี๋ยวแป๊บนึงครับผม อุ้ยหลุดพอดี มาเอ้ยหลุดพอดีนะ หลุดพอดีครับผมหลุดพอดี เดี๋ยวจะกอใส่ใส่เสร็จละ ใส่ข้างมันเลยเนาะ เดี๋ยวต้องหาหมองกอก่อนครับ มาเดี๋ยวมาชั่งกันเลย สั่งนะครับโอ้โหตัวนี้สองกิโลนะครับสองกิโล เฮ้ยสามโล โอ้โหเย็ดเข้ไก่ย้อนมันไง สามกิโลนะครับตัวนี้ กระดีเต็มคำของนาพงครับผมเนี่ย อือโอ้โหใหญ่มากสำขาผมเลยนี่ สำขาผมกับว่าปาน <laughs> สุดยอดครับสุดยอด ไปครับผม ลุยกันต่อ โหยังมั่นเลยกระดีนี่ ฝากไปด้วยครับผมกระดีเต็มคำของนพงศ์ครับผม ตัวนี้น่าจะหลายกรัมอยู่นะน่าจะสิบหกกรัมขึ้นนะครับ น้ำหนักดีตีไก่แล้วก็ตัวน้อยสั่นสะเทือน สะเทือนแห้งมากผมรับประกันเลยนะ เด็ดอิหลีแล้วก็ดวงเบ็ดคมมาก กอหลังเลยนะเมื่อกี้ ไม่ได้ตั้งตัวเลย มันนึกว่ามันจะ สงสัยจะเอาหางมาตีนะครับ หางมาตีก็เลยติดดวงเบ็ด สมผืนมัน ห้อยปากคาบบ่กินนะเอาหางมาตี นัดเดียวเลยปัง จำลิบหลุดบ่หลุดครับว่าไม่หลุด ถ้าได้กอหนังแล้วปลาช่อนหลุดยากมาก ค่อยตีมา มีผลงาน อุ้ยอยู่ อยู่ครับอยู่ นี่ นี่มันต้องแบบนี้ โอ้ยอือหืออือหือ โอ้ย โอ้ ครับ อืม โอ้กระดีเต็มคำนะครับของนาพงนะ หันมือเดียวเลยโอ้โหเหลียงเออเห่อมาเลย เต็มงาม โอ้โหใส่สามทั้งนั้นเลยรูนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเออ มัดไอ้กล่องไม้นะครับเนาะกล่องรุดมือ โอ้โห ใส่สามอีกแล้ว ใหญ่มากอะ นี่อะอาปากสิ เออ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย gripper ขาด gripper ขาด gripper ขาดข้างเลย โอ้โห นี่ครับ โห ดู กระดีเต็มคำนะของน้าพงครับผม โห ใส่นี่ <laughs> สุดยอดเลยดูใส่ปลา มึงปลากับตีนผม คือว่า หมุนหมุนมาสาๆเนาะครับกัดเลย จับคอเลยสุดยอดเลย คำเมื่อกี้นี่ก็บกกัดเลยนะ แต่ว่าผมพยายามเอาเหยื่อไอ้กระดีนะครับตามตีตื้อเรื่อยๆก็มีผลงานครับผมนี่ โหเป็นกระดีของน้าพงเต็มคำนะครับเนาะ น้ำหนักก็จะประมาณ สิบกว่านะถึงสิบหก สิบหก สิบเจ็ดกรัมนะครับนะหนักแล้วก็ตีไก่ action มันนะครับอมลึดเลยดู นี่ อมรึดอมรึดนะครับนะเดี๋ยวผมจะปลดปลาละโอ้โหตัวนี้มีมีใส่สามนะเดี๋ยวผมสร้างให้ดูนะครับเนาะ กว่าจะตามหาเจอ โคตรทรหดเลย เดี๋ยวจะสร้างแป๊บนึงครับผม ไปเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลย ตัวนี้กี่โล ดู จากโลตัวนี้ตัวนี้ สามจุดศูนย์เจ็ด นะสามกิโล <laughs> มีแต่บักรุ่นสามโลเลยนี่ นี่ในถุงกับสองตัวแล้วนะครับเนาะ ก็มาติดตามรับชมกันต่อเลยว่า ช่วงต่อไปมันจะมีอีกบ่ โอ้ เมื่อยทั้งเมื่อยทั้งหอนครับทั้งมันนะเวลาอัดตัวใหญ่ๆนี่โคตรมันเลยนี่ดู โอ้ยบอนี่มันสุดยอดเลยนี่ ขึ้นเยอะมากแต่ว่า กัดยากนะครับเนาะเราต้องพยายามตื่นไปเรื่อยๆไปเดี๋ยวตื่นไปเรื่อยๆเพื่อนมีตัวนะครับเนาะ โอ้โหกัดด้วยไก่แล้วเมื่อกี้ โอ้ โหเฮ้ยกำลังหมุน โอ้โห เฮ้ยติดดัง ติดดังหน่อยๆนึง เฮ้ย โอ้โหติดดัง หลุดนะเว้ยอย่าหลุดนะเว้ย พยายามอย่าให้มันเข้าปลาเนาะเดี๋ยวมันหลุดนะ โอ้ยอย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุด โอ้ย แล้วมันสะบัดเข้าปลาแล้วหลุดเลยเนี่ย โอ้มากครับตัวนี้ โห นี่ อืม ก็ดีเต็มคำนะครับเนาะ ถือว่า โหใส่นี่ก็จีประมาณ สามมือกันเนาะครับเนาะ โอ้ เดี๋ยวชั่งให้ดู ต้องชั่งทุกตัวนะครับเนาะตัวนี้ตัวที่สี่แล้วนะ เอาดูเดี๋ยวว่าเสือกันว่า ป่าบ่อนี่มันใหญ่อีหลีนะครับ เอา ผมชั่งให้ดูเลย ตัวนี้อยู่ที่ สามกิโลเป๊ะๆเลย นะครับเนาะนี่ โอ้โห สุดยอดเลย ตัวที่สี่แล้ว นี่ครับ ลุยกันต่อ เอ้า อันนี้ แป๊บนึงครับผม ทุลักทุเลมากมือนี่ ถือว่าคุ้มค่าเลยแหละกับการที่ เอาออกมาแบบนี้ อือหือ นี่ก็ดีเต็มคำโอ้ เด็ดจริงๆดินแห้งครับผมก็ดีแต่เนี่ย สามารถสั่งซื้อได้ที่นพงษ์เต็มคำนะครับเนาะเดี๋ยวผมสีขึ้นลิงก์ไว้ให้เนาะ นี่ตัวแบบนี้ ดินแรงแล้วก็ สีสันสวยงามมาก โอ้โห เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยวันนี้ เดี๋ยวต้องขึ้นไป ปลดแล้วก็ขึ้นไปรวบน้ำเนี่ยจักหน่อยครับผมเพราะว่า คอแห้งนะ ก็คอมันแห้ง ก็คอมันแห้งก็เอาแต่นอนร้องไห้พูดเลย ถุงของเราโอ้โห สามหนึ่งเป็นสามสามสองเป็นหกสามสามเป็นเก้า เก้ากิโล รวมกันเป็นเก้ากิโลนะครับเนาะนี่ เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะเอาปลาเข้าถุงก่อน นี่ นี่เราจะเก็บแต้มกัน สามตัวตัวละสามโลเป็นเก้าโลรวมตัวน้อยอีกเป็นสิบกว่าโลนะครับเนาะนี่ ดู นี่จะบอกโอ้โหมาหือมาปลาช่อน <laughs> แก้วครับแก้วเดี๋ยวปลดปลาแล้วก็ไปลุยกันต่อครับผม โอ้ยสุดยอดเลย ก็คอมันแห้งก็คอมันแห้งก็เอาแต่นอนร้องไห้ลุยกันต่อ จะนี่เมื่อกี้มันกัดเฮ้ยสุจะดิ้นตีละ เฮ้ย เดี๋ยวเพื่อนสุตื่น เมื่อกี้ตีมันเดี๋ยว นึกว่าจะบ่มีตัวนะซึ่ง สะเทือนมือเลย ตกใจหมกเลยเลย อุ้ย เข้าป่า ปลาเคี่ยวมากนะ เดี๋ยวห้อง ย้ายที่นะครับเนาะเพราะว่าปลาอยู่นี่บ่กัดแล้วนะ แต่ว่าปลาหลายครับปลาหลายแต่ว่าบ่กัดแล้วไป เราเอาปลาเราไปกันเถอะ โอ้โหโอ้ โห กูเนี่ยปลา โคตรใหญ่อะไปย้ายที่ครับผม อุ้ยโอ้โห นี่หันมาสะหมุนนำเลย โอ้โห ยิดเคเอ้ยตกใจหมด นี่ โอ้โหตัวนี้ตัวที่สี่แล้วนะ ตัวที่สี่ตัวที่สามอ่ะ สี่หานะผม ตัวก็บ่ใหญ่ปานใดนะครับเนาะ แก้ว นับแต้มเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวผมสิปลดแล้วก็ ปลดปลาแล้วก็ใส่ถุงแหวะนะครับวันนี้เรานับแต้มนะครับเนาะ โหสุดยอดผม หลังจากที่ย้ายไม้มานะ กัดเลยเอ้ยเหี้ยเกือบเกือบ เอ้ย เอ้ยโอ้โห เกือบไปแล้วนะ หืม อีกแล้วอีกแล้วเป็นรอยอีกแล้วลอกเดียน โอ้ยเดี๋ยว ปลดป่าแป๊บนึงครับผมเอาเข้าไปสิ อย่าดิ้นสิ เฮ้ยหลุดยังไง ยังไม่หลุดนะครับนะ เดี๋ยว เออ จ้ะ นี่ สมบุกสมบันมาก นี่ แต้มที่สี่ ผ่านมาแล้ว เกี่ยว ใสงาม สุดยอดเดี๋ยวมาตามหากันต่อว่าเขาจะมีแต้มที่ห้ากันปะ เฮ้ยเขาได้แต้มที่ห้าแล้วนี่ว่าต้องแต้มที่หกนี่ว่าแก้วครับผมแต้มที่หก ไปหลังจากที่เราปลดปลาไปที่เรียบร้อยไปแล้ว ลุยเราลุยลุย หมุนมาสาๆนะเนาะ action ดีมาก ถือว่า ดินแห้งมากเลย นี่เห็นบ่ที่ขึ้นข้างหน้านี่คือปลาช่อนนะครับเนาะ ถ้าเราตีตกหลุมมันในโอกาสใดนี่สุดยอดโอกาสใดนี่มีมากเลย โอ้โหไพ่แตกนะ ไม่แตกเลยสงสัยกัดบ่โดน เดี๋ยวเจอนัดสองเจอนัดสองนี่ล่องเดิม เพิ่มเติมคือช้าๆ ผมคิดว่าป่ามันอยู่หลุมนะครับเนาะ นี่เห็นขึ้นทั้งนานี่ปลาช่อนนะ นี่แมนเบิดเลย นี่เรียบร้อยอยู่อยู่โอ้โหสะเทือนเลย อันนี้ดังอีกอีกเลย โอ้โห อยู่ครับอยู่นี่ มันแล้ววันนี้ หืม นี่ อืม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  เฮ้ยหลุดพอดี ตกไหนแล้ว ตรงนี้แล้วเมื่อกี้ ไปแล้ว <laughs> หลุดพอดีนะครับไปแล้วตัวนั้น โอ้โหว่าท่านได้แต้มหกมันดูเลยนะ ตกบึบลงหันละ ไปเดี๋ยวมาหากันต่อ โอ้เสียดายมาก โอ้โหย่างย่างหมันนะก็ดีอะ เทพเลยล่ะก็ดี ดินแรงนะแล้วก็ ปลากัดดีมาก ก่อมันจะซานะตกหลุมมันนี่กัด ถือคือว่ากัดเลยอะ ตึกเลยอะ อุ้ยเรียบร้อยยุยุ โอ้โห อยู่ดอกนี่ โอ้โหเป็นฟองมาแต่ไกลเลย ช่อนแน่นอนครับผม โอ้ตื่นนั่น จะกันให้ โอ้เสียงอันนี้ก็อุ้ยอีก เสียงแขนเนาะ โอ้โห เต็มปากเลย นี่ สุดยอด นี่ครับผม กระดีเต็มคำนะครับของน้าพง นะครับนี่ สามารถสั่งซื้อได้ที่น้าพงนะครับเนาะเมื่อกี้นี่ มันสะเทือนเทือนหนึ่งแล้วผมนึกว่าบ่ติดนะครับเนาะ ผมก็เลยอ่ะส่งสายเล็กหน่อยนะครับก็เลย เตะการเลยล่ะนี่ ใส่งามๆเลยนะ ถือว่าโอเค ผ่านแล้ววันนี้ผ่านกะ ฝากผลงานของผมด้วยนะครับเนาะ เดี๋ยวผมก็สิได้ทำการปิดคลิปไปแล้วเดี๋ยวผมก็สิลองตีไปสักสี่ห้าไม้เพื่อมีตัวเพิ่มนะครับเนาะนี่ โอ้โหใส่งามเลยถือว่า ต้มปนนะใส่นี่นะแก้วผมแก้ว ไปแล้วครับเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันนะครับเนาะนี่เดี๋ยวเราขึ้นไป สรุปผลงานกันเลยว่าได้จากแต้มนะครับเนาะไป ครับหลังจากที่เฮาตี กระดีมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเนาะครับเนาะ ปลาบ่กัดเหยื่อปลาบ่กัดเหยื่อเลยเนาะครับเนาะเพราะว่าเพราะว่ายังผมก็บ่รู้หรือว่าอาจจะเป็น มันสายเนาะครับอาจจะสายแล้วหรือว่ามันแดดร้อนมันจะบ่กัดนะครับเนาะผลงานผมสรุปผลงานเลยกันแล้วกันเนาะครับเนาะนี่ นี่ ผลงานที่ได้วันนี้โอ้โห แบบว่า ใส่มีแต่แบบสามโลขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมาให้ดูนะครับว่า มีแต่รุ่นแบบใดนะ แบบมีแต่แบบชนิดที่ว่าหัวเป๋เล็กเสียเลยนะ ดู นี่ โอ้ โอ้โหแต่ละตัวแล้วครับเนาะนี่ ตัวนี้ตัวทึง มีตัวใหญ่อยู่สี่ตัวเนาะสี่ห้าตัวได้ครับก็ นี่อุ้ย เดี๋ยวผมเอาขึ้นในเบิ้งครับ นี่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะแบบชนิดที่ว่าโคตรมันอัดมาแบบมันๆเลยอะ แบบหลอกแลนเลย ก็ เหยื่อที่ผมใส่ก็ครับเนาะ โอ้ยเมื่อย เมื่อยขออนุญาตพักพักแป๊บนึงเนาะเนาะเหยื่อที่ผมเลือกใช้เนาะเป็นเหยื่อกระดีเต็มคำของไข่นะพงเต็มคำเนาะครับเนาะนี่กล้องก็จะมาประมาณนี้เนาะครับเนาะนี่ เป็น กระดีตัว นี่ครับนี่ เขาเจ้าให้มาเทสเนาะครับเมื่อวานนี่ก็เลยมาเทสเนี่ยเขาเจ้าเนาะตัวนี้ที่ประมาณอยู่สิบหกสิบเจ็ดกรัมได้เนาะครับเนาะตัวเล็กแต่ว่าหนักเนาะครับ action ดีดีดน้ำนี่สะเทือนเลยนะสะเทือนมือเลยเวลาปากกัดแต่ละเทือนนี่โอ้โหสุดยอดมากนี่ดวงเบ็ดกับคมเนาะครับเนาะตัวแรก ตัวแรกที่ว่าได้ขึ้นมากับตัวใหญ่เนาะครับเนาะเป็นดวงเบ็ดกอหลังมันสงสัยมันนอนหลุมอยู่ก็เลยกอหลังมันขึ้นมานี่ฝากไว้ด้วยกระดีเต็มคำเนาะครับเนาะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook นะครับ Facebook ของน้ำพงเองเดี๋ยวผม เอาขึ้นลิงก์ให้ดูเนาะครับเนาะไปสั่งซื้อได้เลยกะ มื้อนี้ก็สรุปผลงานเลยได้ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวเนาะครับเนาะหกตัวมีแต่แบบ นี่สุดยอดโอ้ย มังกรทอร์นาโดเลยทีเดียวกะ ฝากผลงานของผมด้วยในช่องทาง YouTube นะครับพิมพ์เข้าไปเลยคำว่าโจพรานอุดรรับรองเจอกับผมแน่นอนเดี๋ยวทริปหน้าผมสิพาไปยังก็มาติดตามรับชมต่อกันเลย เดี๋ยวทริปนี้ผมก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะ สวัสดีครับผมนี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ้งว่าได้จากแต้มนี่นี่ไม่อยากพลาด นี่ดูดูดู โอ้โหหกแต้มงามๆเลยนะครับเนาะ จากพรานอุดรเท่านั้นนี่ดูหมายดูหมายให้ดูหมายครับผมนี่แก้วนี่ ไม้แบบนี้ปลาขึ้นดีแต่ว่าสายๆออกมาแล้วปลาเริ่มมกันแล้ว สำหรับวันนี้ครับผมผมขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ